สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทำแกงเขียวหวาน ไก่นะคะ กำลังละลาย แกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักเขียวเนี่ยค่ะ ซื้อมา ไม่ได้ปลูกเองนะ ลูกนี้ เดี๋ยวรอให้ ไก่ละลายก่อน ค่อยแกง ไปปอกฟักไปก่อน ฟักแก่นะคะเนี่ย ต้องเอาปังตอสับ ถึงจะผ่าออก เปลือกแข็ง แบบนี้เอาไปต้มฟักอร่อย เดี๋ยวเอาแบ่งไว้ต้มฟักครึ่งนึง เอาไปแกงเขียวหวานครึ่งนึงก่อน เฮ้ย เจ็บนิ้วเลย ปอกยากมากเลยค่ะ แข็ง เปลือกแข็ง เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดเอาไว้ ให้ พี่คนหนึ่งที่อยู่ปากน้ำประแสเขาขอเอาไว้ เดี๋ยวจะส่งเมล็ดไปให้เพื่อนค่ะ ฟักแก่นี่เขาจะนิ่มยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวเอาไปต้มกับหางกะทิไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ ต้มกับ หางกะทิให้เขาสุกก่อน ตั้งกระทะนะคะ ติดเตา ใส่น้ำมันลงไปหน่อยหนึ่ง เตรียมไก่ ไก่นะคะ ไก่หั่นแล้ว แล้วก็มีกะปิ เกลือ น้ำพริกแกงซื้อมานะคะ ไม่ได้โขลกเองวันนี้ ไม่มีเวลา ก็มีน้ำตาลปี๊บค่ะ ผง ปรุงรส มี ใบโหระพาค่ะ พริกแดงหั่น แล้วก็ใบมะกรูด ก็ถ้าไม่เค็มก็เติมน้ำปลานิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลย ตั้งกระทะนะคะ ติดเตา ใส่น้ำมันลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ กะทิลงไปนิดนึง เอาไปผัดพริกแกงค่ะ โอเค ใส่น้ำพริกแกงลงไปนะคะ กับกะปิ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน น้ำพริกแกงเวลาเราไปซื้อมาเขาจะใส่กะปิน้อยหรืออาจจะไม่ได้ใส่ด้วย ก็ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ค่อยผัด ผัดให้หอม กะทิ ขวดก็จะไม่ค่อยแตกมันก็ต้องใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ ค่อยๆเติมกะทิค่ะ ไหม้แล้ว ไฟ ไฟแรงไป เราปรับเป็นไฟอ่อนก่อน ไหม้เลย เคี่ยว ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จน น้ำพริกแกงหอมเลย น้ำพริกแกงเดือดๆนะคะเร่งไฟหน่อย โอ้ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ โอ้มือเดียว ปรุงรสตอนนี้เลยค่ะ ตาลลงไป กับเกลือ ใส่ลงไป คนให้เข้ากัน ไก่เดือดเดือดอย่างนี้นะคะไก่สุกแล้วใช่ไหมคะปรุงรสอร่อยแล้วก็ เดี๋ยวตักค่ะ ยังไม่ถนัดนี่ ก็เอา เอาไปใส่ที่หม้อแกงนี่เลยค่ะ ฟักที่ต้มไว้สุกแล้วค่ะแต่ยังไม่ค่อยนิ่มดี ก็ต้มต่ออีกสักพักนึงค่ะ ทำแบบนี้ ถ้าเป็นผักอย่างอื่นเราก็ พอไก่สุกใช่ไหมคะก็ใส่ผักลงไปแต่ อันนี้ฟักมันจะสุกยากค่ะ ก็เลยต้องทำอย่างนี้ เดี๋ยวไปตักให้เสร็จ แล้วมาดูกัน นี่ค่ะใส่ลงไปหมดแล้ว แล้วมาดูนะคะ แกงจะเสร็จแล้วเพิ่งรู้ว่าตั้งหม้อเอียง <laughs> เดี๋ยวไปขยับหม้อก่อนค่ะ กว่าจะแกงเสร็จก็มืดค่ำพอดี สีไม่สวยเลยนะคะน้ำแกงตลาด ไม่หอมด้วย อืม ก็ กินไปก่อนแล้วกันไม่มีเวลา เร่งไฟ รอให้เขาเข้าเครื่องกับ น้ำพริกแกงเขาเผ็ด สีไม่สวยแต่เผ็ด ก็ นี่นะคะ น้ำปลา เติมน้ำปลาหน่อย ปรุงรสแบบเคยชินค่ะ รสเดิมของเราน้ำปลาแค่นี้พอ รอสักพักหนึ่ง ระหว่างรอให้แกงได้ที่เราก็ ทอดปลาเค็มค่ะเดี๋ยวเอาไปแนมกับแกงมีแค่นี้ค่ะสองคน ฟักนิ่มแล้ว นิ่มแล้วค่ะเจาะก็เข้า ก็ใส่ใบมะกรูดลงไป ก็พริก พริก นี่เลยค่ะ ใส่โหระพาซื้อมา เหี่ยวร้อนอากาศร้อน ที่ตลาดเลือกมาก็เหี่ยวอยู่แล้ว คนดู ต้มสักพักหนึ่งค่ะจะได้ไม่บูดง่ายให้ผักสุก ได้ที่แล้ว น้ำไม่ค่อยข้น ดูดูนะคะน่ากินไหมคะ ตักให้ดู แกงเขียวหวาน ไก่แบบ คนชนบท ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดถูกใจ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ